ไปเลยโทรศัพท์โมตี สิบายน้ำน้อง
นั่นคือพวง ไม่ใช่มันจะ
สวัสดีค่ะนะ
ไอ้ฉัน สวัสดีค่ะวันนี้มาเก็บชะอมเดี๋ยวเรามาแกงเปิด
อืม แซ่บแซ่บ
พี่จ้า
มีผู้ช่วยด้วยฮัลโหล
เลี้ยงขยับมาใกล้ๆสิเห็นไหม
เอ็มเก็บเอ็มเก็บตาทมทมเอ็ม
เออเนาะ
ทายควัดบบี้ตอนเอ็มเบ้ ไม่จังกลองไม่รู้เรื่องเลย
ช่างกล้องมือสมัครเล่นไง
แบบทมทมเสริมตัวจริงกรอยอย่างกีขนม
อืม จะดะพองเคยยังเคยดะเที่ยเออ
ตอนดักเดียว
ช่างกล้องดีมาก
โอ้มาตีเลยเอ็มเอ็มเอาคนไอ้คนทำไมไอ้มาตีเลย
โอ้มาติดให้
คนทำไมไอ้วันละ
เออ
จ่ายตังค์กี่บาทได้เก้าสิบห้าบาท
อ๋อกีโมเตเดงเขาไม่มาหรอก
โมโมละเฮ้ย
<laughs> เออ
เออแปดแปดเตอร์หมอ
เออสวยเกิน มา
หมอบหมอบสมุทู
มาวัว
หมอบ
เออ อืม ก็ถ่ายข้างๆเต้า อยู่บ้านบ้าน มาดามดำเสราะกราวก็จะแกงเปลือวันนี้
อร่อยวะน้องนี่เออ
เออไม่อร่อยก็ต้องกินแหละ
จำใจ
ตามภาษาบ้านเรา
มีมดแดงด้วย
หากินตามภาษาเออไปพอแล้ว ปิดนะ
ទៅទីไว้ก็បានតែញើយ
ចូល ចូលទេ
បាន ប្រើបកអោទៀត
ចូលទេហើយអូបឹតកពោបឹតអែបើយ
ហៅតិចហៅតិចហៅប្រើនោះហៅប្រើនេះ។
អាយកតិចកែអាទីនោះកែទីខោ เจ็บตัว
แกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ อย่าง อืมออม หรือเรียกว่าภาษาไทยว่าผักขะแยง หมดแดง มีแม่เป้งด้วย
โฆษณาปรับอี
หืม
โฆษณาปรับอีทอง
โอ้ยปรับตัว ใส่จิ้งหรีดทอดด้วยนะแม่ใส่ไปเลยอยากกินอะไรใส่ไปให้หมดแม่ใส่ไป จิ้งหรีดทอดใส่ไป ลูกโดดลูกโดด โรก่อน
อนุบายยึง อยู่อย่างนี้เอา ตำตำตำโอ๊ยบ้านอยู่เป็นไกลไงเหม็น เละ
โอเคมาละคือ
ไหนปลาร้าเราอยู่ไหนคะ ปลาร้าจมเราอืมปลาร้าเรา
นะเออน้าปลาร้าวะ ไหน ฮึน้าปลาร้าขวดมั้ย ยะ
เอามา
ตระพงนัวครับ
อืม
ไปที่เคยจ้ะอูมามิ
จากหม้อใหญ่ๆเราแบ่งได้สี่ครอบครัวห้าครอบครัว
เอาตัวมือมาละ
แม่บัน จับมาเพลงเด้อตึกกระเบิด ใจ
ตั้งเพลงเลย
เต๋ก็ปรับต้นจอย โมเดลบาย เออ
เอา
เออ
เอา
นี่เลย
บายกัน
สลอดตะเปียง
เออ
แกงหน่อไม้ใส่ เออ
แยง
ใส่ไข่มดแดง
ให้กันแยงด้วย
ใส่ปลาหมึก
อืม
เอ่อใส่อะไรอีกนะผักหวาน
ผักหวานหน่อไม้
แล้ว
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดทอดแล้ว
อืม
แล้วก็ชะอม
ก็ ผักก็จะมี
อืม
ผักมีผักหวานเนาะ
อืม
ฟักทอง
ตะดับผ่านกินได้ยังจ้ะเอาจะเคย
ชะอม
เอาจะเคยแหลมแหลม
บวบ
ใช่เลย
มาเด้อกินข้าวน้ำกันค่ะ
เออ แซ่บแซ่บเออ
โมบายโมบาย
ไปจอมด้วยนี่
โมบาย
ปลาจอมก็แซ่บ
โอ้ เดาเว้ย กระเดาปิด
อารมณ์เป็นเลย อารมณ์เป็นเลยก็เนี่ยนะโทรมาตรีนึงชอบตรีตีด
นี่เราต้องปิดนะเนี่ย
ความมั่นใจของ
ผิดนะ
เรื่องของซี่เลย
เดี๋ยวบอกขายยาราศีบอกยมโมให้ไปเลยโทรศัพท์โมตีด สีบายน้ำน้อง ช้อนยืน
โอ้ย
มันเตือนบ้านก็ห้อมแตรเราต้องมือแตร ก็หอมเจียวไป
บอก
อืม สักสองนาทีเด้อ
อืม
กี่นาทีอ่ะ
อืม ติดงานแต่งนางโรงติดช่วงโควิด
อืม
เอาแต่งานแต่ง นางรวงกูนนายกเทศมนตรีวะ หนึ่งรวง
มีเสียงตรุษอ่ะ
อืมนี่น้องหนึ่งรวงไตรน้องหนึ่งรวง
อืม ราทำเหรอเท่าตัวนี่ ไม่เชื่อเจ้าไม่เชื่อพวง ไม่ใช่ไม่เชื่อ ปลาน้อยปลาน้อยหรือปลาจอม ปลาน้อยอ่ะ ปลาละ พออ่ะอืม
ទៅโรงพยาบาลที่บาย นาข้าลงกดซอลงเอง
เงา
ដាក់ប្លាក់តែដាក់ប៉ែននេះថា
ยายตู้เย็นก็บาเอาเบียร์จีน่อย
อืม อะไรหรือลังเจ้า
អស់អស់ហើយទេ
อืม
เมื่อกี้ให้กินเอาคนกี้
อืมมันเชื่อเหตุการณ์ดีนะ เราชอบคนเองนะเรา
ខ្ញុំចង់អស់ក៏លើកខ្លួនឯង
อืม เอาเลยตัวตัวเลยหายเพลง
ទឹកលីក
อืม เจือนกับบ้านตา
ตู้เย็นเรื่องทาโอ้ยอันจักกี้เฮ้ยกี่ทา
ลูกโดติด อ่า
ตู้เย็นเรื่องมันทาโอ้ยเจ๊ នៅត្រាតានៅបាន
<laughs>
อืม มึงทางจ้ะ สามแต๊ก สลอง
อ๋อ ตาอุ้ยไปเลย
หืม
มัวเหมือน
เออสระเยอะยังทาสามแต๊ก เออเอออมพอชีเลี้ยวมันแต๊กมามันมามัดมือปีมัดมือ เออ งานบ่
งั้น
อืม
ดูจากกระเป๋าของกีบานติดลง
เป่าเขาเอาละใบกิโลค่ะคนออกมาติบ
เออ
กระเป๋าปีลเขา